ครับผม วันนี้มาดูอาการของการ์ดจอนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าแจ้งมานะครับ บอกว่าใช้ไปสักพักนะฮะเล่นเกมนานๆเข้านะครับ มันเหมือนมีอาการค้างและแหลกนะครับผมค้างและแหลกนะฮะ เวลาเข้าเกมใหม่ๆก็เล่นได้เล่นไปสักพักนะครับ ใหญ่ๆอาการแหลกนะครับผมอาการนี้นะฮะผมได้เช็คดูแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะน่าจะเป็นในเรื่องของความร้อนนะครับซิลิโคนนะนะ หรือว่าตัวชิปเซ็ตมันร้อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองแกะทำความสะอาดให้ดูนะครับ ถ้าอยู่ในประกันผมแนะนำให้ส่งเคลมอะเนาะแต่ถ้าหมดประกันแล้วเราสามารถแกะแล้วก็ ตรวจเช็คข้างในได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไขน็อตดูนะครับ จะมีน็อตเห็นไหมฮะอยู่หลังหลังตัวการ์ดจอนะครับ ใครเป็นแบบการ์ดจอแบบใช้มานานๆหลายๆปีแล้วนะครับผมบางทีอาจจะต้องแกะแล้วทำความสะอาดบ้างนะครับผม เห็นไหมฮะบางทีมันมีฝุ่นนะครับผมอาจจะต้องปัดนะครับผม ทำความสะอาดนะฮะเดี๋ยวนี้ผมจะถอดพัดลมออกนะครับ เห็นไหมฮะ บางทีมันมีฝุ่นมีอะไรนะครับผมนี่ฮะบางทีเนี้ยมันแห้งเห็นไหมฮะเนี่ยแห้งเลยเป็นผงเลยเห็นไหมครับ เราก็เช็ดทำความสะอาดนะครับผม ทิชชู่เราครับเช็ดนะฮะ เช็ดทำความสะอาดอันนี้มันแห้งเลยครับมันแห้งเป็นผงเลยเห็นปะ ฮะ เช็ดทำความสะอาดนะครับแล้วก็นี่ฮะ เช็ดออกให้หมดเลยนะครับเช็ดออกให้เกลี้ยงเลยนะฮะ อย่าให้มีเหลือนะครับผม เช็ดออกนะครับ ถ้ามีฝุ่นอะไรก็ปัดทำความสะอาดนะครับผม แล้วก็ใส่ซิลิโคนเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ซิลิโคนให้ดูนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับเราก็ นะใส่ซิลิโคนเข้าไปนะครับอย่าไปใส่แบบบางคนใส่นะครับแบบโหล้นตรงนี้เลยนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะขนาดนั้นนะครับ นิดนึงนะฮะ เนี่ยนี่แล้วก็เนี่ย ใส่แค่มัน เนี่ยใส่แค่นิดเดียวนะฮะแค่มันท่วมแค่ชิปชิปเซตนี่ก็พอนะครับจากนั้นแล้วก็ เนี่ย ต่อพวกสายแพรสายไฟนะครับเข้าไปแล้วก็เนี่ยฮะ แล้วก็ประกอบเข้าคืนนะครับผม เพราะบางทีการ์ดจอเราใช้ไปนานๆซิลิโคนมันแห้งครับพอมันแห้งแล้วมันร้อนนะครับเล่นเกมไปนานๆเข้าเกมรู้สึกว่าจะกระตุกจะแหลกนะครับ ลองทำความสะอาดแล้วก็ลองใส่ซิลิโคนใหม่เปลี่ยนซิลิโคนใหม่ดูนะครับผม ซิลิโคนแล้วก็สามารถ สั่งซื้อได้นะครับผมพวกนี้เนาะสามารถสั่งซื้อได้นะครับผมตามพวกเว็บไซต์ทั่วไปนะครับผมเลือกซิลิโคนที่มันมีคุณภาพหน่อยนะครับผม สำหรับการใช้งานนะเนาะ นี่แหละครับเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับผมถ้าขามันเลอะมันสกปรกก็ใช้ยางลบขัดนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับวิธีแกะตัวพวกการ์ดจอแล้วก็ใส่พวกซิลิโคนระบายความร้อนนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับถ้าคลิปมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ